วันนี้ไปดู อู้ ไปดูแตง เก็บแตง เก็บแตงกันจ้า แตงปลูกในกระถาง โอ้ ลูกเบ้อเร่อเลย เหลืองแล้วพ่อ <laughs> เก็บไปไว้ตู้เย็น โอ้ ปลูกในกระถางก็ได้กิน โอ้ ได้หลายเด้อ ต้องล้นแน่นอนเลย แถวนี้จะเป็นนั่น จะตัดใบออกเลย สวย
ว่านเก็บไปได้เหรอ
นี่ เมื่อวานก็เก็บไปเทื่อนึงละ เมื่อวานเก็บไปทีนึงแล้วจ้ะ นี่ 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 ขนาดนี้น่ากิน น่าจะไม่พอปุ๋ยนะ ดากแหลมๆ <laughs> ตูดแหลมๆ อันนี้ขนาดไม่ได้แปลงเพศนะทุกคน ที่จริงถ้าจะปลูกขายเขาจะฉีดยาแปลงเพศ ให้มีดอกเป็นตัวเมีย อันนี้ห้ามได้ฉีดหยัง ขอชิมหน่อยสิ ตรงนี้ขอชิมหน่อย กรอบ ทำนี่เก็บแล้ว อุ้ย ตั้งหลายพ่อ น่ะ ตั้งหลายหน่วย พี่ อู้ ยุง ออกมาขัง ไหนอ่ะ เมื่อกี้เห็น
ไม่ได้พันยอด
เลยบ่เห็นหน่วยสวยเนาะ ที่จริงต้องเก็บหน่วยซ้ำนี่เนาะ พอดีเนาะ
ตรงนี้มันแก่หน่อย
มันแก่ ปลูกแตงในกระถาง โว้ย ปล่อยให้แก่ เอาไปตำ โอ้ย ดูมะเขือยาว เดี๋ยว เดี๋ยว ถ่ายให้ท่านผู้ชมดูมะเขือยาวก่อน มะเขือยาวดูทุกคน มะเขือเจ้า มะเขือคางกบ <laughs> คางกบใหญ่ คางกบใหญ่ อู้ มะเขือยาวมาเรีย ของสอนแดง อื้อหือ สวย สวยๆ น่าปลูกเยอะๆ นะเนี่ย น่าจะปลูกหลายๆ ต้นเป็นป่าเลยนี่ ปลูกเป็นป่านี่งามเลยล่ะนี่เนาะ สวย หนอนก็กิน ลูกโบ๊ะเบ๊ะ สวย ทำไมมันดำดีดี สวยจังเลยนะ เห็นไหมครับ โอ้ย พลังใบเราก็สวย พลังใบแม่บี ช่องแม่บีปลูกผัก ส่งเมล็ดมาให้นี่ สวยแล้วแม่บี นี่จ้า เดี๋ยวพาไปชมผัก โหระพา ถั่วพุ่ม อันนี้มะนาวยักษ์ พาทุกคนมาดู ดูผัก เอานี้สวยเลย พวกเป็นกรีนคอสก็จะเขียวอ่อนๆ พวกอิตาลีเขียวเข้มๆ สวย เดินแบบนี้เลย สวยมาก พาชมแบบนี้เลย ร่องกลางๆ ไปสองข้างเลย สวยๆ ค่ะทุกคน ตอนเย็นก็จะจุดไฟไล่แมลง แมลง หมอกควัน น้ำล้น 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 กำลังเอาน้ำเข้ากล่อง จะปลูกไฮโดรโปนิก ไอ้มะเขือเทศราชินีจ้ะ ตอนเย็น บรรยากาศในสวนกวางตุ้ง อยู่กับสีเขียวเพลินดีจ้า สวนผัก ชมสวนผักกัน วันนี้ไปแล้ว